เครื่องซีลถุงมีพิมพ์วันที่ในตัว F R B M แปดหนึ่งศูนย์ เครื่องซีลถุงพร้อมระบบพิมพ์วันที่เหมาะสำหรับสินค้าที่ต้องการแสดงวันเดือนปีที่ผลิตและวันหมดอายุ ทำงานด้วยระบบอัตโนมัติ รวดเร็วและเสียงเบา วิธีใช้งานเครื่องนั้นไม่ยาก เพียงกดปุ่มเปิดเครื่อง ฮีเตอร์ พัดลม ปรินเตอร์ ให้ครบทุกปุ่มก่อน จากนั้นตั้งค่าวันที่ ตั้งค่าความเร็วการเลื่อนของสายพาน เมื่อตั้งค่าเครื่องพร้อมแล้ว ให้นำถุงที่บรรจุสินค้าไว้มาวางที่แท่น โดยให้ปากถุงอยู่ในตำแหน่งกลางระหว่างสายพานลำเลียง ซึ่งเคลื่อนที่โดยอัตโนมัติ เครื่องจะลำเลียงถุงผ่านฮีเตอร์ทำความร้อน ผ่านแท่นซีลปากถุง และผ่านระบบพิมพ์วันที่ ซึ่งใช้หมึกสีดำ เป็นหมึกกันน้ำ ตัวอักษรเห็นชัดเจนไม่ลบเลือนง่าย ด้วยประสิทธิภาพของเครื่องนี้จะทำให้การแพ็คสินค้ามีความสะดวก สะอาด ประหยัดเวลาและแรงงาน เครื่องซีลสูญญากาศแบบสองหลุม ดี แซด ห้าศูนย์ศูนย์ทับสอง เอส เอ Vacuum Packer สามารถซีลสินค้าได้หลากหลาย ทั้งของสด เช่น ไส้กรอกปูอัดผลไม้ และซีลของแห้ง เช่น ข้าวสาร ธัญพืช ก็ซีลออกมาได้สวยงาม ก่อนใช้งานเครื่องต้องตั้งค่าเวลาในการดูดอากาศ ตั้งเวลาการซีลปากถุง และตั้งระดับความร้อนก่อน ในการสาธิตนี้ เราตั้งเวลาในการดูดอากาศ ยี่สิบ วินาที ตั้งเวลาในการซีลปากถุง สอง วินาที ใช้ความร้อนระดับกลาง สำหรับการใช้งาน เริ่มจากเตรียมสินค้าใส่ถุงพลาสติก จากนั้นนำถุงมาเรียงที่แท่นซีล โดยจัดวางปากถุงให้อยู่ในตำแหน่งที่ต้องการซีลปิดปากถุง ดึงเหล็กมาทับปากถุงเพื่อกันถุงเลื่อน ยกฝาเครื่อง Vacuum Packer มาปิดโดยกดลงเบาๆ ในขณะที่เครื่องทำงานด้านหนึ่ง ยังสามารถนำถุงมาวางเรียง รอไว้อีกด้านของเครื่องได้ เมื่อเครื่องทำงานเสร็จ ฝาเครื่อง Vacuum Packer จะเด้งออกอัตโนมัติ จากนั้นเราก็ทำวิธีเดิมกับอีกฝั่ง จะเห็นได้ว่าเครื่องนี้สามารถซีลสลับได้ทั้งสองฝั่ง และทำงานต่อเนื่อง ช่วยประหยัดเวลาได้มาก ภายในตัวเครื่อง Vacuum Packer มีส่วนประกอบหลักคือ ปั๊มสองตัว หม้อแปลง มอเตอร์ เก้าร้อย วัตต์ แรงดูดสูง แผงควบคุม และเบรกเกอร์ จุดเด่นของเครื่องนี้คือ บริเวณแท่นซีล สามารถใช้มือสัมผัสได้ ไม่ร้อน ไม่ช็อต มีความปลอดภัยสูง จะเห็นได้ว่าด้วยขั้นตอนการทำงานและประสิทธิภาพของเครื่อง จะทำให้ถุงที่ซีลเสร็จ มีรอยซีลสวยงาม แน่นหนา ทำให้สินค้าของคุณ ดูดีสะอาดปลอดภัย ช่วยเพิ่มมูลค่าให้แก่สินค้าได้อีกด้วย